เป็นงานยากของกองทัพภาคที่1แล้วครับเพราะฮุนเซนสั่งการบัญชาการเนี่ย 2-3 เด้งเลยทีเดียวครับสั่งให้ทหารเนี่ยแปลงร่างเป็นชาวบ้านธรรมดาถอดชุดและก็เป็นแกนนำกับการรื้อลวดหนามหีบเพลงของไทยเราในพื้นที่บ้านหนองจานครับจังหวัดสระแก้วที่ยังระอุกันอย่างต่อเนื่องแต่ในทางฝากฝั่งของทัพภาค2ครับกลายเป็นว่าเราแข็งกร้าวมากๆนะครับคุมกันทุกพื้นที่หมดจดและแม่ทัพเองก็สั่งลงมือเด็ดขาดไฟเขียวแล้วกับหน่วย BHQ ถ้าเกิดว่ามีการลุกล้ำเข้ามาชายแดนเนี่ยก็สอยได้ทันทีครับไม่ต้องคิดอะไรมากเล่ากันแบบนี้ก่อนคือเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งในช่วงรอบเย็นที่ฝั่งของชาวบ้านเขมรในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานนั้นมีการลุกฮือเกิดขึ้นนะครับพยายามที่จะรื้อลวดหนามหีบเพลงของไทยเราและก็มีการขับไล่ทหารไทยเรานั้นออกจากพื้นที่ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบของกองทัพภาคที่1นะครับก่อนหน้านี้ทุกท่านเองก็น่าจะทราบกันดีว่าทางฝั่งไทยเราเนี่ยได้มีการล้อมรั้วลวดหนามหีบเพลงเต็มพื้นที่บริเวณเส้นเขตแดนของเราซึ่งมันยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับมันยังขยับขึ้นไปอีกจนถึงกลางหมู่บ้านเลยหนองจานนั้นมีประมาณ 80-100 หลังคาเรือนคือเยอะมากนะครับแล้วมีการเกณฑ์ชาวบ้านออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการรับมือที่ยากแล้วเป็นการรับมือที่เรายังไม่ทันตั้งตัวด้วยเกณฑ์มาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นเกณฑ์ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งคนท้องเขมรเกณฑ์มาหมดเลยเพื่อที่จะไม่ให้ทหารไทยเรานั้นตอบโต้แล้วก็ต้องยอมล่าถอยไปเราก็เห็นอยู่บางช่วงบางตอนที่ทหารไทยเราก็มีการยอมเหมือนกันนะครับกับการกดดันของชาวบ้านกัมพูชาที่มาเป็น100-200 คนแล้วแต่ละคนเนี่ยถือไม้มาคนละอันด้วยนะครับหมายที่จะทำร้ายทหารไทยเราและก็บาดเจ็บไป1รายจากการโดนก้อนหินที่ถูกปาใส่ด้วยและก็มีการอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่1ครับที่มีการชี้แจงว่าแนวลวดหนามที่ฝั่งของเขมรนั้นมีการลื้อและก็ลุกฮือเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแนวลวดหนามใหม่ไม่ใช่แนวลวดหนามที่เราใช้ยางรถยนต์เนี่ยไปวางใช้แสลมไปขึงกลางอันนั้นเนี่ยมันเป็นคนละพื้นที่กันครับแต่นี่เป็นพื้นที่ใหม่ที่เราพยายามจะไปวางกั้นเขตแดนแต่ชาวบ้านเขมรไม่ยอมเป็นแกนนำของฐานเขมรเองนะครับที่ประกาศลุกฮือเลยแล้วหลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่ากองทัพภาคที่1เนี่ยน่าจะทำงานยากขึ้นมากกว่าเดิมเพราะเหมือนมันมีภาพออกไปแล้วว่าเฮ้ยทหารไทยเราก็ถอยนี่นากับการกดดันของชาวบ้านซึ่งมันก็อาจจะทำให้ฮุนเซนครับเห็นจุดอ่อนของไทยเราตรงนี้แล้วก็จากเกณฑ์แบบชาวบ้านมายึดพื้นที่คืนเนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องชัดเจนเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อจากนี้นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นงานยากอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าทางฝั่งกองทัพภาคที่1นั้นจะมายืนยันว่าเหตุการณ์เรื่องลวดหนามเนี่ยกองทัพไทยเราครับก็ทำให้มันอยู่ในสภาพเดิมเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าทางฝั่งของชาวบ้านเขมรนั้นก็ยังตึงกับแนวลวดหนามอยู่นะครับถึงขั้นนอนกันเลยนะนอนตรงนั้นเลยโอ้โหเขาจะเอาให้ได้นะครับฮุนเซนเนี่ยสั่งการมาแบบห้ามถอยเด็ดขาดแล้วการที่มาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมเกินไปนะครับซึ่งทหารไทยเราใช้กำลังไม่ได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าชาวเขมรหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยแสดงท่าทีไม่พอใจครับด่าทอด้วยคำหยาบคายและก็มีการขับไล่ฝั่งไทยเรานั้นให้ออกจากผืนแผ่นดินไทยของเราเองดูความหน้าด้านครับมันเป็นแผ่นดินไทยของเรา จะมาขับไล่กันแบบนี้มันไม่ได้ชาวกัมพูชาหลายคนก็รู้นะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของไทยมาตั้งแต่นมนานอยู่แล้วนะครับแต่พวกเขาอยู่มา40ปีย้ำอีกครั้งครับ40ปีเนี่ยมันก็ผ่านช่วงอายุคนมาหลายช่วงอายุแล้วนะโดยก็ยังมีความหน้าด้านมาไล่คนไทยออกจากผืนแผ่นดินไทยด้วยซึ่งมีทหารกัมพูชาเนี่ยให้การสนับสนุนนะครับและก็ร่วมเป็นแกนนำกดดันทหารไทยเราชาวบ้านกลุ่มนี้เนี่ยพยายามที่จะเข้ายึดดินแดนของไทยและก็อ้างว่าเฮ้ยพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นของกัมพูชานะซึ่งก็เป็นพวกที่เคยลี้ภัยจากสงครามกลางเมืองเขมรแดงแล้วอาศัยอยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยบ้านหนองจานที่ไทยเราเนี่ยเปิดรับไว้แต่ว่าหลังจากสงครามยุติลงครับค่ายผู้ลี้ภัยก็ถูกปิดตัวลงชาวบ้านพวกนี้ก็ยังคงไม่ยอมออกจากพื้นที่และก็ได้รุกล้ำอธิปไตยของไทยมาเป็นเวลาอย่างยาวนานเรียกว่าเจ้าของแผ่นดินที่แท้จริงเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลยในแผ่นดินของตัวเองเนื่องจากโดนข่มขู่อยู่ตลอดครับคือมีหลักฐานเอกสารชัดเจนนะทั้งใบนส.3 ใบจับจองที่ดินแบบเนี้ยเรามีแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเขมรมันยึดครองไว้อยู่แล้วมารอบนี้ที่ฝั่งไทยเราเนี่ยได้ขึงรั้วลวดหนามมันก็เลยทำให้พี่น้องชาวไทยของเราหลายกลุ่มเลยครับน่าจะเกือบ100คนนะได้พื้นที่กลับมาเป็นของตัวเองและก็ในช่วงที่มีการชุลมุนกันนั้นเนี่ยไทยของเราก็ใช้ไม้แข็งเหมือนกันนะครับก็ได้ไล่ด้วยการเปิดสัญญาณแจ้งเตือนคลื่นความถี่อย่างต่อเนื่องเลยนะครับที่สามารถสร้างเสียงดังความถี่สูงจนทำให้ผู้ที่ได้ยินเสียงดังกล่าวเนี่ยมีอาการปวดหัวอยากอาเจียนหรือว่าระบบประสาทหูถูกทำลายได้เลยแต่กรณีที่มันยากที่สุดเนี่ยคือเขมรมีการเกณฑ์ผู้หญิงท้อง 3-4 คนเนี่ยเข้าพื้นที่เพื่อกดดันทหารไทยเราด้วยนะครับแล้วก็มีการสั่งให้ชาวบ้านรื้อลวดหนามออกให้หมดพร้อมกับย้ำกับชาวบ้านว่าพอรื้อออกไปแล้วเนี่ยจะเอาไปขายก็ได้ไม่มีใครว่าอะไรซึ่งมันก็มีสิ่งที่อัปรีจันไรกว่านั้นอีกนะครับคือการสั่งให้ชาวบ้านกัมพูชาและก็ทหารนั้นใส่หน้ากากกันแก๊สบางนายเนี่ยก็ใส่หน้ากากธรรมดาครับในขณะที่ทหารกัมพูชาเป็นแกนนำนะและก็มีนักข่าวสายทหารของเขมรเนี่ยได้ร่วมแสดงละครเอามือปิดจมูกเพื่อสื่อให้ชาวบ้านกัมพูชาเนี่ยเข้าใจว่าทหารไทยเตรียมใช้ควันพิษซึ่งถือว่าเป็นการใส่ความที่ยอมรับไม่ได้ดังที่บอกไปครับหลังจากที่เหตุการณ์สงบลงนั้นทางฝั่งกองทัพภาคที่1เนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงว่ามันเป็นความเข้าใจผิดของฝ่ายกัมพูชาและก็ได้มีการพูดคุยชี้แจงกันเป็นที่เรียบร้อยทางเราเองเนี่ยได้ดำเนินการปรับพื้นที่ให้ดำรงอยู่ในสภาพเหมือนเดิมไม่ได้มีการรื้อถอนแต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝั่งกองทัพภาคที่1เนี่ยชี้แจงออกมานะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกแหละเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างดีเพราะฮุนเซนอาจจะเห็นจุดอ่อนของเราแล้วแหละว่าเรามีการถอยนะเมื่อการใช้มวลชนกดดันแบบนี้ที่สำคัญเนี่ยแกนนำทหารกัมพูชาครับถอดเครื่องแบบแล้วก็แปลงร่างเป็นพลเรือนปักหลักนอนในพื้นที่บ้านหนองจานด้วยพาชาวบ้านเกือบ200ชีวิตนะตัดสินใจรวมกันนอนในหมู่บ้านหนองจานเลยแล้วก็ได้มีการเชิญชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงครับมาร่วมปักหลักบนดินแดนดังกล่าวด้วยโอ้โหงานนี้ผมว่าจะเป็นงานใหญ่มากๆนะครับมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การปะทะรอบที่2นะครับเพราะอย่าลืมว่า ในรอบแรกก่อนการปะทะเนี่ยมวลชนก็แบบนี้แหละครับมีการกดดันมีการโยกันไปโยกันมาสุดท้ายแม่ทัพภาคที่2นั้นสั่งปิดปราสาทเลยแล้วเขมรก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นซึ่งรอบนี้ผมคิดว่ามันก็มีแนวโน้มสูงเลยที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกถ้าเรายังไม่เด็ดขาดมากพอสำหรับบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนี้ก็ยังไงเราติดตามอัปเดตกันอีกรอบนึงว่าสถานการณ์ในภาคที่1นั้นมันจะเป็นยังไงบ้างและมาต่อเนื่องกันกับทางฝากฝั่งกองทัพภาคที่2กันเลยครับเรียกว่าเข้มแข็งดุดันไม่มีอ่อนข้อไม่มีถอยและก็ชัดเจนมากที่สุดและก็มีรายงานออกมาครับกับทางพลโทบุญสินพาดกลางเป็นแม่ทัพภาคที่2ของไทยเรามีการกล่าวเล่าเรื่องจริงจากชายแดนและสั่งไฟเขียวว่าตอบโต้ทันทีหากพบทหารกัมพูชานั้นรุกล้ำอธิปไตยของไทยเราและก็กลับมาวางทุ่นระเบิดอีกผมว่าน่าจะตอบโต้ไปในครั้งที่แล้วเลยนะครับจะเอาทั้งทีเนี่ยก็ต้องสอยให้ร่วงกันไปเลยร่วงหนึ่งคนเนี่ยผมก็คิดว่าเขมรน่าจะไม่กล้ามาแล้วหนามยอกก็ต้องหนามบ่งแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเหมือนเราก็ประกาศไปไกลๆแล้วว่าถ้าเกิดฉันเห็นอีกฉันจะจัดคุณแน่นะไม่ว่าจะเป็น BHQ หรือว่าทหารแนวหน้าทหารบ้านก็ตามอายุไม่เกี่ยวครับต้องใส่เดี่ยวทั้งสิ้นซึ่งทางฝากฝั่งแม่ทัพภาคที่2ครับมีการออกมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนและก็มีเรื่องเล่ามากมายเลยโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่มีการพูดถึงกรณีกองกำลัง BHQ กัมพูชานั้นแอบซุ่มดูการลาดตระเวนของไทยเราและก็มีการลักลอบวางทุ่นระเบิด PMN2 เนี่ยเพื่อโจมตีฐานไทยเราด้วยตอนนั้นฝั่งไทยเราก็มีการตอบโต้เหมือนกันแต่ว่าฝั่งของเขมรครับมาในลักษณะที่เคลื่อนที่เร็วพอมีเหตุการณ์ปั๊บเนี่ยเขาวิ่งทันทีนะซึ่งทางแม่ทัพภาคที่2ก็ได้ให้แนวทางกับกำลังพลไปแล้วนะครับหากพบเจอเนี่ยตอบโต้ยิงสวนทันทีเลยและก็มีการระบุต่อนะครับว่ากัมพูชานั้นยังละเมิดการหยุดยิงแบบต่อเนื่องด้วยการวางทุ่นระเบิดเนื่องจากเป็นนโยบายของระดับผู้บังคับบัญชาแต่ก็ยังมีการละเมิดซึ่งเราก็มีการประท้วงตอบโต้ฝ่ายกัมพูชาอยู่เสมอมาโดยก็ยังมีการพูดถึงกรณีชายแดนเขมรครับที่มีเรื่องมีราวกันอยู่ฝั่งเดียวเลยฝั่งพม่าฝั่งมาเลเซียฝั่งลาวเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหากันแต่ว่าฝั่งของเขมรครับกลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยเขมรเอะจะมาแย่งแผ่นดินไทยของเราอย่างเดียวแม่ทัพภาคที่2ถึงกับบอกว่าเป็นประเทศเดียวนะที่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับคุยยังไงก็ไม่รู้เรื่องนะจะคุยเรื่องชายแดนเนี่ยก็ลำบากวันดีคืนดีก็มาบอกว่าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายช่องบกเป็นของตัวเองซึ่งแม่ทัพเนี่ยก็บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงครับเราอยู่ของเราแบบนี้มาตั้งนานถ้าจะเอากำลังมาขู่กันเนี่ยมันก็ไม่ได้นะเราก็ไม่ยอมขู่มาก็สวนกลับไปเท่านั้นปัจจุบันก็ยังพร้อมตึงกำลังตลอดแนวหน้านะครับจะคุยก็พร้อมคุยลุยก็พร้อมลุยถ้าเกิดไม่อยากคุยกันดีๆเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับรบกันไปเลยนี่คือสิ่งที่แม่ทัพภาคที่2ครับยืนยันชัดเจนว่าถ้าเกิดเขมรอยากจะจัดหนักจัดเต็มเราก็มาได้เราก็ไม่ได้กลัวแล้วก็มีการยืนยันเหมือนเดิมครับว่าข้อเสนอที่เราเรียกร้องให้กับกัมพูชาเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยต้องครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเลยตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลยนะ800กิโล ไม่ใช่เฉพาะพื้นที่ที่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจนแล้วแต่ก็ยังไม่ทราบว่าทางเขมรจะรับเงื่อนไขนี้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับนโยบายที่มีการประชุมกันไปก่อนหน้านี้ยังรวมไปถึงล่าสุดครับมีคลิปแห่งความภาคภูมิใจกับสมรภูมิภูมะเขือครับที่ต้องบอกเลยว่ากองทัพบกเปิดภาพเปิดคลิปออกมาแล้วกับบางช่วงบางตอนที่เราเข้าโจมตีพื้นที่ภูมะเขือครับซึ่งเป็นฐานที่มั่นของเขมรอยู่มานมนานเนี่ย15 ปีและถึงกับลงทุนไป27 ล้านบาทแต่สุดท้ายเนี่ยเจอปฏิบัติการเดือดของไทยเราครับก็สามารถยึดและก็ปักธงชาติไทยนั้นขึ้นสู่ยอดภูได้สำเร็จก็มีหลายหน่วยเลยครับทั้งพลป่าหวายเรนเจอร์หน่วยซีลคือมีเยอะมากเราระดมสรรพกำลังเนี่ยเข้ามารุกตีภูมะเขือจนได้ครับถึงขั้นแม่ทัพภาคที่2เองเตรียมที่จะเปิดเส้นทางวิ่งบนภูมะเขือเพราะว่าตอนนี้กลิ่นไม่มีแล้วนะครับมีการเก็บไปเกือบหมดและวิวเองก็สวยมากสวยจริงๆนะครับถ้าดูจากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าภูมะเขือเป็นหนึ่งจุดที่สวยงามไม่แพ้เขาพระวิหารเลยเพราะอยู่เนินเขาตรงข้ามกันแล้วเป็นเนินเขาที่สูงพอๆกันด้วยเพียงแต่ว่าไม่มีปราสาทเท่านั้นนะครับแต่ว่ามีวิวที่สวยงามพร้อมที่จะชมวิวในพื้นที่ดินแดนของกัมพูชาได้เลยนี่ก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนของไทยเราครับทั้งภาค1และก็ภาคที่2ตอนนี้เหตุการณ์มันคนละแบบกันเลยภาคหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมวลชนฮุนเซนเนี่ยไม่กล้าเอากองกำลังมาปะทะแน่นอนเนื่องจากมีคาสิโนปอยเปตเนี่ยเยอะมากนะครับส่วนภาคที่2ไทยเราก็เตรียมที่จะรุกคืบเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเห็นปั๊บเนี่ยตอบโต้ทันทีส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงความภาคภูมิใจกันก่อนกับประเทศสวีเดนมีรายงานออกมาครับตอนนี้ผู้บัญชาการกองทัพอากาศไทยเราก็เดินทางไปถึงสวีเดนเรียบร้อยแล้วการเยือนครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการลงนามข้อตกลงกับยุทธภัณฑ์ทางทหารของสวีเดนครับเพื่อที่จะซื้อเครื่องบินขับไล่กริปเพนจำนวน4ลำและก็มีกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดนเนี่ยเป็นสักขีพยานด้วยในการลงนามข้อตกลงครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยครับที่เปิดบทบาทใหม่แห่งความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศของทั้งสวีเดนและก็ไทยเราการจัดซื้อครั้งนี้ครับมันจะมีแพ็กเกจชดเชยทางอุตสาหกรรมที่ลงนามควบคู่กันด้วยจะไม่เป็นเพียงแค่การเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศเท่านั้นครับแต่ว่ายังเปิดโอกาสใหม่ๆในด้านการค้าการลงทุนเทคโนโลยีการศึกษาและก็วัฒนธรรมงานนี้ฮุนเซนตาค้างเขมรตาค้างได้เลยครับเพราะสวีเดนไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นไทยนี่แหละคือพันธมิตรหลักที่กล้าซื้อก็กล้าให้ตอนนี้มีอยู่2ชาติที่สั่งซื้อได้นะครับก็มีบราซิลที่มีเยอะกว่าเราและก็มีไทยเราเนี่ยนะครับจะซื้อมาทั้งหมดเนี่ย4ฝูงนะรวมทั้งสิ้นเนี่ย 60,000 ล้านบาทต่อ1ฝูงด้วยสวีเดนก็คืนมาให้เราครับ 100,000 ล้านบาทถือว่าเยอะมากและเป็นความร่วมมือทางยุทธวิธียุทธการเนี่ยที่น่าพอใจและข่มขวัญเขมรจริงๆเปิดมาอีกรอบเนี่ยก็เตรียมตัวรับไข่กันได้เลยเขมรซื้อไม่ได้นะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะเพราะเขาไม่ขายให้เป็นชาติที่พร้อมตลบหลังเนี่ยเขาไม่ขายให้แน่นอนครับพันธมิตรไม่มีและนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับตามแนวชายแดนและก็เรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ประเทศไทยของเรานะครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย